คำเตือน วิดีโอนี้เป็นการ spoil ฉากจบและสิ่งผิดปกติทั้งหมดในเกม Night Drive คืนหลอนซ่อนทาง
โอเค ตีสองแล้ว ในรถ
เหมาะสำหรับคนที่อยากรู้เนื้อหา
ปกติดี
spoil และถ้าใครยังไม่เคยเล่น แนะนำให้ไปลอง
ไปจัดไป
เกมนี้ไม่ใช่เกมฟรี แต่ไม่แพง วางจำหน่ายแล้วบน Steam สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการ
อุ้มผาง
spoil อย่างที่ต้นคลิปบอกเลยครับ
เดิน ไปแม่สอดเปล่า
ซึ่งเกมเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสยองขวัญ
แม่สอดโอเค
โดยที่จำลองว่าเรานะครับกำลังขับรถอยู่ในวังวนสยองที่ไม่รู้จบ ซึ่งเป้าหมายของเกมก็คือการหาสิ่งผิดปกติครับในแต่ละรอบ
นี้ไม่มีอะไรนะครับโค้งนี้ปลอดภัย
เพื่อเลือกเส้นทางที่จะทำให้เราหลุดจากวังวนนี้ไปให้ถึงตอนเช้าให้ได้
ไปคดเคี้ยว
และต่อจากนี้นะครับจะเป็นการ spoil สิ่งผิดปกติทั้งหมด รวมถึงฉากจบทุกรูปแบบเลยครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับ
โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เอ๊ะ เหมือนผมเห็นคนว่ะ อะไรอ่ะ โอ้ย เสียง อุ้ย ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงอยู่กับศาลาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หันมอง อุ้ย โอ้โห โอ้โห ยืดคอ คอยืด โอ้โห อย่างนี้ผิดปกติ ผิดปกติ ผิดปกติ หูย คอยาว ตามไหมวะ ไม่น่าตามเฮ้ย เฮ้ยเฮีย เฮียแล้ว ผมเห็น เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูกลัว โอ้โห ไปไกลๆแล้วเหม็นปากก็ไป โอ้ย มันมาแบบ อ่าเบื่อคนข้างนอกเนี่ยร้องแบบนั้นแหละ แม่งร้อง เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ชิว อันนี้ อันนี้คือ ไฟ เออ ไฟไม่เปิด ไฟปิด เอาละรอบนี้ไม่มีผี <laughs> โอเค ตีสี่ เอาละ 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 ค่อยๆ อุ้มหาง ค่อยๆ อะจ๊ะ เฮ้ย ระวังยีราฟ ชัดเลยทีนี้ ไม่เจอผี
เสียงเรียกดังก็กอ
อ๋อหอ
ไปในหูเห็นเงาดำดำ
ให้เงาดำๆ <laughs> เงาผมเองอะ <laughs> พอดีว่า มันมืดไง โอเค ทางนี้ไม่มีใคร อ๋อ โอเค เจอลุง ห้อยหัว อ่ะ ถ้าลุงแบบว่าทนมองแสงไฟรถผมไหวอ่ะ ลุงก็มองได้เลย เจอนี่ <laughs> บอกเลย ตายแหก ซ้ายเลยอย่างนี้ ว้าว ไม่มีอะไรนะครับ ปกติ อันนี้ไง ทุเรียนนะครับ ทุเรียนกับวัดซับแมนสลับที่กัน โอเค ผมแค่ป้ายหลอกเฉยๆ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยรอบนี้มากระโดดอยู่ตรงนี้เหรออุ้ยแสดงว่าเขาจะไปกระโดดอยู่ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม จึ๊กกระดือยจึ๊กกระดือยอะจู โอเค ข้างหน้าโค้งนี้ไม่มีอะไร แต่ข้างหน้านี้นี่แหละอ่าหวัดดีครับลุง เป็นยังไงบ้างไอ้หนุ่มสบายดีไหมลุงจะไปกับผมปะเนี่ยรอบเนี้ยเอ็งไปเหอะลุงไม่ไปหรอกงั้นผมไปก่อนนะ โชคดีครับลุง มวยไทย โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรนะ โน่น ไม่มีได้ไงไปเต้นอยู่ข้างบนน่ะ <laughs> ขับรถนะครับตอนกลางคืนนะทุกคนถ้าเราง่วงนะครับให้นอนพักนะอย่าฝืนขับต่อนะครับไม่งั้นมันอันตรายเฮ้ย ไอศาลานี้เปิดไฟ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วผิดปกติชัวร์ๆเราก็เลี้ยวซ้ายเลยโอเค โอเค มาเลยดีกว่า มาเลยดีกว่าเฮ้ยจะ ดีนะเนี่ยหันไปเจอ โอ้โหแกก็ไปยืนจองงอยอยู่ข้างบน อุ้ย มีคนหรือเปล่า ตึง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  แทงแทงแทงไม่เจอ อันนี้คือ ฮะ ป้ายมันดูเตี้ยๆเล็กๆไหมอ่ะ ใช่ป่ะวะ ป้ายมันเล็กลงป่ะทุกทีผมเงยมองมานะแล้วรอบนี้คือระดับมันต่ำอ่ะ ใช่ป่ะผมคิดไปเองป่ะ เออผมว่ามันต่ำลงอันเนี้ยอันเนี้ยผิดปกติผิดปกติ หรือมันก็เท่านี้วะ มีใครอยู่หรือเปล่าฮะ เหมือนผมเห็นคนว่ะ อันนี้คือ อ๋อนี่คือคนปวดหัวเราเคยเห็นแล้ว โนม ไปด้วยกันเปล่าไม่มีรถมารับแล้วนะ หรืออาจจะมีแหละผมน่าจะวิ่งอีกหลายรอบอะ <laughs> เอาดูน่าจะเครียดเออไม่ไปไม่ไปโอเคโอเคโอเคผมไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วอ๋อ จะชิลหรือเปล่าชิลหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้เดี๋ยวใช่ไหมวะศาลามันหายไปใช่ไหมทุกคนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวกลับก่อน ผมมองไม่ถนัดปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ง่วงจอดพักศาลาหาย <laughs> ใครยกไปไหนอะ ไม่มี ไม่มีใคร ตามโค้งก็ไม่มี เยี่ยมยอดไปเลยนะพนม เฮ้ย เฮ้ยเจออะไรอ่ะช้างโอ้ยช้างตายตาแดงตาย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ แกทำอะไรอ่ะเฮ้ยมันกินช้างทุกคน อุ้ยตัวอุ้ยตัวใหญ่อยู่นะ ไปดีกว่าไปดีกว่าอย่าไปกวนเขาเลยเดี๋ยวเผลอมันตามขึ้นมาทำไงล่ะเออกว่าจะกินหมดคงไม่ทันหรอก <laughs> เออขอให้อร่อย แล้วขอให้อร่อย อะไรอ่ะมีซาวอะไรมาวะ โอ้โห โอ้โห วางหลังวางหลังอุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยตามมันน่ะมีสองตัวอุ้ยมีสองตัว มีสองตัวมีสองตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อือหือ อือหือตามเป็นคุณยายสปีดเลย แต่โอ้โหแค่นี้นะชนแค่นี้นะผมบอกเลยตัวอย่างหนา มาสู้คุณยายไม่ได้คุณยายเป็นตัวนิดเดียวชนทีรถคว่ำเลย <laughs> อ้ายสบายชนแค่นี้ มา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  โอ้ยเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นอุ้ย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 โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้เห็นตูด <laughs> เห็นตูด แหม โอ้โหจึงบอกพอด่าหน่อย พอดุเขาหน่อยก็คืออุ้ยอุ้ยอุ้ย พอดุเขาหน่อยนี่คือ ชนแรงเลยฮะอือหือตูดเมื่อกี้เห็นดาก <laughs> โอ้พี่หัวโล้น อือทางโค้งมาผ่อนกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ้าวเจอกันอีกแล้วคุณยาย เป็นยังไงฮะสบายดีหรือเปล่ามาแล้วสาวมาแล้วมาแล้วมาแน่ มาแง้มแง้ม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วหลบได้ไหมฟิว เออหูเนี่ยเห็นไหมโอ้โหชนอย่างแรงโอ้โหชนอย่างแรง อือหือ ใจแข็ง ใจแข็ง เอ้ยยาย โอ้โหชนไม่หยุดเลยอือหือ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  มามาอีกทีที่พอไม่ไหวแล้วลงรีบเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเลย จะไปเล่นกับยายโอ้โหชนรถเป็นรอยหมดแล้วมั้งเนี่ยชนแล้วก็หนี ตังก็ไม่จ่ายสักบาทสีเสือถลอกหมด <laughs> เอาตังค์กับใครเนี่ย ฟับ ป้ายโอเคแม่สลอดเอ้ยแม่สอด อ่านี่ผมเจอ ผมเจอลุงหัวขาดว่ะไม่ใช่ลุงหัวขาดดิ หายไปแล้ว เออ เขาก็ไม่ได้ละลานเรานะเราจะไปละลานเขาทำไมวะ <laughs> เออ อ้าวเจอกันอีกแล้วอ๋อนี่คือเราก็มองไม่เห็นอยู่ดีเหรอเป็นเงาดำๆใช่ไหม ไม่ใช่เงาเหมือนร่างเขาเป็นสีดำอะเนาะ อือหือ ใหญ่โตโอฬารมากฮะ ตื้อตื้อตื้อ น้ำมันรถอะผมบอกเลยวิ่งได้ทั้งทั้งคืนจะกี่ชั่วโมงก็ได้เฮ้ยอย่างนี้ เฮ้ยทุกคน งั้นถ้าสมมติว่าผมอยู่ในลูปนี้ใช่ไหม ผมขับรถไปปุ๊บ ผมเอาแกลลอนพกมาด้วยอ่ะ เออทุกครั้งที่ผมจะเลี้ยวทางแยกใช่ไหม ผมก็เติมน้ำมันทิ้งไว้อย่างนี้ได้ปะ เออ คือผมปั๊มน้ำมันขายเลยนะ เออ สบาย ผมแบบว่าพอเราใกล้ถึงทางแยกอ่ะ เราก็เอาถังน้ำมันกรอกน้ำมันรถ เออ เสร็จแล้วเราก็วนใหม่อย่างเงี้ยเรื่อยๆ ปั๊มน้ำมัน เราจะมีน้ำมันใช้ไม่มีวันหมด เอ้ย อะไรวะมาเดินอยู่กลางถนน เออ ไม่กลัวรถกลัวลาบ้างเหรอ <laughs> โอเค หกโมงละ ในรถเหมือนเดิม เฮ้ย อ่ะ นี่ไง นี่ไง รอบนี้มีสวดมนต์ บทสวดไอ้นี่ปะ ในงานศพปะ ปิดเลย ผมแม่งกลัวกว่าเดิมอีก <laughs> เออ แต่เรารู้แล้วนะว่าผิดปกติ เออ เครื่อง เครื่องไอเรดิโอเรานี่แหละ เออ เป็นที่เรดิโอเรานี่แหละที่ผิดปกติ อ่า โอเค แบบนี้ มา จะถลึงตามองให้ฉ่ำแฉะไปเลยทีเดียวเชียว มีใครไหม ไม่มีเนาะ สบายไป วัดซับแหมน โอเค นี่ขายมะม่วง เจิดจันละทีเดียวเชียว ไปเลย เลี้ยวซ้ายเลย ปั๊บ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  โอเค อ๋อ นี่ไฟสีเขียว ผมเคยเจอแล้ว เออ เจอเคยแล้ว เคย เจอเคยแล้ว อะไรวะ เคยเจอแล้ว เนี่ยผ่าน ป้าย วัดซับแหมน ทุเรียน มวยไทย ปกติ โอเค ระวังช้างป่า โอ้ มืดอยู่แล้วเนี่ย มืดอยู่นะ โอเค มีรถสวน มีรถสวนแบบนี้ ข้างหน้านี้ก็ ไม่มี ปลายซ้ายก็ไม่มี โอเค มาแล้ว เสียงช้างที่คุ้นเคย คุ้นเคยจริงๆ นี่ไง ไอ้ตาแดงอยู่ข้างหน้า การกล้วยจัดการ อุ้ย ตาม โอ้โห เอ้ย ตามอย่างงี้ วิ่งช้าอย่างงี้จะไปทันไหมล่ะไอ้หนุ่ม มามามา จอดรอเลย ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปได้ไกล มายัง ดูกระจกหลัง มายัง มาแล้ว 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 <laughs> จะตามได้ถึงไหนเชียว โธ่ มาต่อไหมอะ มาต่อปะ ไหนดูสิ ดู อันแน่ มาสุดแค่นั้นละสิ นี่ ครั้งที่แล้วอ่ะ โอ๊ย ตกใจหมด โห <laughs> ชนป้าย โอ้โหเอ้ย เราก็กำลังโฟกัสอยู่ ทำไมคือนายไม่หลบเราวะป้าย นี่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  พามาดูเลย นี่คือความแค้น อ่ะผมลืมเปิดไฟ นี่ ครั้งที่แล้วนะ เราจะต้องบอกนายก่อนเลยว่า นายอ่ะ ชนเรา อุ้ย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  ขยับ ไม่ ไม่เข้าใกล้หรอก รู้ว่าจะหลอกให้ไปเข้าใกล้ใช่ไหมล่ะ แล้วนายก็จะชนเรา เหมือนครั้งที่แล้วไง เออ ชนเราตกข้างทางอ่ะ ฝากไว้ก่อนเถอะ ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตาม อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ ตรงนั้นเลย โอเคปะ โอ้ย อยู่ตรงนั้นแหละ คือเราจะจ้องนายอย่างเงี้ยแหละจนกว่าเราจะพ้น โอเค อยู่ตรงนั้นไปนะ ไปละ โอเค ตีห้าแล้ว เพลงเหมือนเดิม เฮ้ย เดี๋ยว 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 อ่า ทุกคน พระ พระเราหาย พระล่วงปะวะ เฮ้ย พระล่วง พระล่วงไปไหน โอเค พระเราหายฮะรอบนี้ รอบนี้แสดงว่ารอบนี้ผิดปกตินะ พระเราไม่อยู่ โอเค โอเค ไม่มีนะ ไม่มีงั้นไปต่อ อะไรอ่ะ โอ้โห รถตามตูด มีรถตามตูด มีรถตามตูด ไอ้รถคันนี้ เดี๋ยวนะ ถ้าเราขับหลบ หรือเราขับเลนมันอยู่วะ เอ้ย ไม่ทุกคนมันขับตามเลยนะ กูจะให้เข้าโค้งแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยบัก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  โอ้ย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  เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งไปยอมแพ้หรอก ทำไมจ้องจะชนเราวะ ฮะ โอ้ยโอ้ย ชนไม่เลิก โอ้ย <laughs> ชนไม่เลิกไม่ลา โอ้ย อืม อือหือ โอ้ย เปิดไฟต่ำได้ไหมอ่ะ <laughs> เปิดไฟสูงมันแยงตาไว้เฮ้ย โอ้โห แบบนี้ บอกอะไรให้นะ รถเองอะ แข็งไม่ได้ครึ่งคุณยายเลย <laughs> คุณยายตัวแข็งโป๊กบอกให้ โอเค เจ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวลงคลอง มา นี่ไง เออ คุณไดอะ รถหน้ายู่ อ่า เช้าแล้ว สบายละ แต่ผมอะ ระหว่างทางที่ผมขับมาเล่นเกมนี้ใช่ปะ หลายอย่างอยู่นะ ผมก็สงสัยอยู่ว่า เออเราอะมักจะเดินหน้าไปอย่างเดียวใช่ไหม ผมก็เลยสงสัยว่าถ้าสมมติว่าผมจะแบบถอยหลังกลับไปหามันอะ ได้ปะ เออ ลองดูดิ เนี่ย ตอนนี้คือปลอดภัยแล้ว แต่แบบอยากกลับไปเจอผีอีกไง เฮ้ย โอ้ย โอ้โห <laughs> ไปไม่ได้ <laughs> ก็ไม่บอก <laughs> ก็
แต่ใจไม่ท้อถอย แสงอรุณนี้
โอเค จบฮะ
สำเร็จแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับจุดต่างๆและฉากจบแต่ละรูปแบบของเกมครับ
อาทิตย์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็
ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้
โดยที่ไม่พีสิ้นสุดนี้เราสามารถผ่านมันไปได้แล้วนะครับ
ขอบคุณครับจุ๊บจุ๊บ